ณขณะนี้เขื่อนอุบลรัตน์นั้นความจุ เต็มเขื่อนของเขาคือ 2,431 ล้านลูกบาศก์เมตรณเวลานี้เนี่ย มีน้ำอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์อยู่ที่ 2,797 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 115% ของความจุ แต่ แนวโน้มก็หากไม่มีฝนในช่วงนี้นะครับก็ดูเหมือนกับแนวโน้ม สภาพน้ำที่เข้าทางเหนือเขื่อนนั้นลดลงจากเมื่อวาน นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ถามว่าลดลงอย่างต่อเนื่องนั้นก็ยัง เกิน ที่เราปล่อยน้ำออกมาอยู่นะครับเมื่อวานนั้นมีน้ำไหลเข้าเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยอยู่ที่56ล้านนะครับแล้วเราปล่อยน้ำเพียง31ล้าน นะครับในวันนี้ก็คงจะขยับมาเป็นที่34ล้าน ในการปล่อยน้ำออกนะครับก็คงมาดูว่า หากปริมาณลดน้ำเข้าเขื่อนเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องนั้น คาดว่าภายในสักอีกสัก3วันเนี่ย 2-3 วันเนี่ย คงจะต้องดูว่าถ้าน้ำเข้าเขื่อนลดน้อยลงแล้วเรามีการเพิ่ม ตามที่คณะอนุกรรมการบริหารจัดการน้ำขอนแก่นได้มีมติว่าให้ปล่อยน้ำได้สูงสุดไม่เกิน35ล้านนั้นหากสถานการณ์ดีขึ้น นะครับเพื่อลดปัญหาต่างๆ นะครับไม่ว่าจะน้ำ ในลำน้ำพองที่มีระดับสูงขึ้นแล้วก็เอ่อล้นเข้ามาท่วมพื้นที่การเกษตรและหมู่บ้านบางส่วนที่ติดลำน้ำพองโดยเฉพาะที่อำเภอเมืองที่ตำบล บึงเนียมนะครับแล้วก็พื้นที่การเกษตรที่น้ำพองนั้น ถ้าหากไม่มีฝนตกในช่วง 2-3 วันนี้นะครับแล้วก็ปริมาณน้ำไหลเข้าลดน้อยลง เราก็น่าจะมีการเชิญประชุมเพื่อปรับลดการระบายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงนี้นั้นผมต้องกราบขออภัยว่าคณะกรรมการได้พิจารณาข้อมูลทั้งหมดแล้วดังที่ผมเรียนเบื้องต้นนะครับว่าน้ำในเขื่อนณขณะนี้อยู่ที่ 115% ของความจุเพื่อความมั่นคงแข็งแรงแล้วก็เพื่อลดผลกระทบทั้งหมดนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มการระบายนะครับ แต่สูงสุดไม่เกิน35ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ในส่วนของทางทิศตะวันตกของจังหวัดขอนแก่นนะครับก็คือ ทางลำน้ำเชิญนะครับซึ่ง จะเป็น2ส่วนครับลำน้ำเชิญและก็ลำน้ำพรมซึ่งรับอิทธิพลจากการปล่อยน้ำของเขื่อนจุฬาภรณ์ที่จังหวัดชัยภูมินะครับณขณะนี้ลำน้ำเชิญนั้นมี น้ำสูงกว่าตลิ่งประมาณ8เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ที่ลำน้ำพรมนะครับซึ่งจะเป็นการรับน้ำจากเขื่อนจุฬาภรณ์แล้ววิ่งผ่านอำเภอเกษตรสมบูรณ์อำเภอภูเขียวนะครับ แล้วจะมารวมตัวกับลำน้ำเชิญที่ประตูระบายน้ำหนองเรือนะครับที่ลำน้ำพรมนั้นน้ำยังต่ำกว่าตลิ่ง3 เซนติเมตรนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับ เขื่อนจุฬาภรณ์ณขณะนี้มีน้ำเต็มความจุครับก็คือ164ล้านลูกบาศก์เมตรดังนั้นทางเขื่อนจุฬาภรณ์เองก็คงจะปล่อยน้ำมาอีกในช่วงหนึ่งซึ่งก็อาจจะทำให้ทางน้ำที่อำเภอชุมแพนั้นมีระดับสูงขึ้นอีกสักเล็กน้อยนะครับ เมื่อทางเชิญกับพรมเนี่ยสองลำน้ำเนี่ยมารวมกันเพื่อที่จะไหลลงเขื่อนอุบลรัตน์ ที่ประตูระบายน้ำหนองเรือ เราก็มีมาตรวัดณขณะนี้ที่ประตูระบายน้ำหนองเรือนั้นน้ำต่ำกว่าตลิ่งถึงเมตร70 เมตร71เซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นทิศทางในช่วงนี้หากไม่มีฝนตกมา เพิ่มเติมนะครับผมยังคิดว่าการระบายน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์ จะลดภาระทางตอนเหนือเขื่อนได้แล้วก็จะทำให้สามารถที่เราจะสามารถเก็บน้ำได้มากนะครับอย่างไรก็ตามก็จะต้องดูควบคู่กับความเดือดร้อนของพี่น้องที่อยู่จากการปล่อยน้ำออกมาทางใต้เขื่อนด้วยยังยืนยันนะครับว่าหากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงทางคณะอนุกรรมการบริหารจัดการน้ำจังหวัดขอนแก่นนั้นจะมีการเรียกประชุมแล้วก็ปรับแผน นะครับ การปล่อยการระบายให้สอดคล้อง กับการที่น้ำเข้าเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยเพื่อลดความเดือดร้อนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ทั้งผู้ที่อยู่ทางด้านตอนท้ายเขื่อนนะครับอย่างเร็วที่สุดในทันทีด้วยครับผมขอเรียนย้ำครับ
เพราะรับประกันต้องเต้าเนี่ย
โอ้ย
สั่นเด้